ยินดีต้อนรับเข้าสู่วลินบ้านสวนนะคะ วันนี้เราจะมาดูบ้านสวนภายในกันดีกว่านะคะ ภายในเนี่ยของเราเนี่ยมันก็คือจะเป็นบ้านสวนแบบทรงนอร์ดิกนะคะ คือได้ไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วก็จะมีสระน้ำไว้ชมวิวด้วยนะ อันนี้คือจะเป็นแปลนบ้านนะคะ ฝั่งขวามือจะเป็น ระเบียงนั่งเล่นนะคะ ช่องกลางจะเป็นช่องที่เอาไว้ถ่ายไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งความยาวก็ประมาณ สิบ เมตรได้นะคะ แล้ววิวบรรยากาศรายล้อมนะคะ คือแบบดีมากๆเลยนะคะ มีต้นตาลสามต้น เป็นวิว signature ของที่นี่เลยนะคะ ถ่ายรูปสวยมากเลย แล้วที่สำคัญคือสวนนะคะ เราก็ปลูกทุกอย่างที่เรากินนะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะ ซึ่งประตูทางเข้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะปรับปรุงให้มันสวยขึ้นนะคะ ส่วนทางนี้นะคะที่ปูผ้าใบไปเนี่ย มันก็จะเป็นการที่เรา เอ่อขี้เกียจถางหญ้านะคะ เราก็เลยปูผ้าใบแทน แล้วก็เดี๋ยวจะมีการปลูกผัก ปลูกอของที่เราอยากจะกินนะคะ เป็นบรรยากาศในสวนนะ มีโอ่งไว้เพื่ออะไร มีโอ่งไว้เพื่อที่เราจะได้กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในตอนหน้าแล้งนะคะ ปลูกทุกอย่างจริงๆเลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศในสวนของเราทั้งหมดนะคะ ใครที่เริ่มคิดอยากจะทำแนวเศรษฐกิจพอเพียงตามพ่อหลวงนะคะ ก็สามารถมาดูแนวคิดทางเราได้เลยนะคะ